สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมกลับมาเจอกับช่อง VITMIN อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็พามาเล่นที่เซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกแล้วนะ ก็จะพามาแปลชื่อต้นไม้ที่อัปเดตเข้ามาใน biome ใหม่กันนะครับ แล้วก็จะพาไปดูอีก biome หนึ่งนะที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีกเหมือนกันแหละนะ แต่ผมก็เพิ่งหาเจอนะครับเดี๋ยวผมจะแปลชื่อต้นไม้ที่อยู่ใน biome นี้ก่อน แล้วก็จะพาไปดูอีก biome หนึ่งแล้วก็แปลให้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ผมก็ไปเจอมาแล้วแหละเดี๋ยวผมให้ดูแผนที่เล็ก เห็นไหม ตรงนี้เป็น biome ทุ่งหญ้าซาวาน่านะครับ ผมขอเรียกว่าทุ่งหญ้าซาวาน่าแล้วกันนะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับทุ่งหญ้าซาวาน่านะครับตรงนี้ แล้วก็อีก biome หนึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็น ป่าที่มีแต่สีม่วงนะครับ จะเป็นต้นไม้สีออกม่วงๆหน่อย แล้วก็พื้นหญ้าเนี่ยจะออกสีชมพูนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวขอแปลตรงนี้ก่อนแล้วกันนะว่า ต้นพวกนี้ชื่อว่าต้นอะไรนะครับ ก็เคยน่าจะเคยทำไปแล้วนะน่าจะพาแปลไปแล้ว เดี๋ยว มาแปลอีกรอบนะครับ มันมี2ต้นอะ จะมีต้นแบบนี้แล้วก็ต้นแบบนี้อยู่นะครับ ขอลองต้นนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็จะแปลจาก ชื่อของ เมล็ดพันธุ์นะครับ ที่ตีตามใบตรงนี้ จะมีเมล็ดพันธุ์ออกมาเนาะนี่ได้ละเห็นไหม แต่ถ้าตีกับต้นเนี่ยก็จะไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนทำไมต้นไม้ต้องใช้อีเตอร์ ต้นไม้เดี๋ยว ไม่ใช้ขวานนะใช้อีเตอร์ขุดเหรอ อะไรอะทำไมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขอแปลท่อนไม้นี่หน่อยนะทำไมใช้อีเตอร์ขุดไม้กลายเป็นหินเหรอ มุงกระดานเอียงคืออะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ใช้อีเตอร์ขุดนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ ต้นนี้เหมือนกันไหม ต้นนี้ใช้ขวานนะครับ มาเราลองแปลชื่อต้นนี้กัน ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเม็ดอาคาเซียนะครับ ก็คือเป็นต้นไม้ในแถบ แอฟริกาแหละนะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่านี่ก็คือทุ่งหญ้าสวาน่านะ ต่อไปเป็นต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นต้องตีใบอะ แต่ใบก็อยู่สูงจัง ขอตีใบหน่อย ใบอยู่สูงสูง โอเคได้มาแล้ว ขอแปลชื่อหน่อย โอ้คืนนี้จะเป็นไวไนท์อีกแล้ว ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไอ้นี่แน่เลย ผมเคยทำไปแล้ว น่าจะเคยแปลไปแล้วแหละ ต้นพวกเนี้ย ต้นบาบัดนะครับ ก็คือเจ้าต้นไม้ยักษ์ที่อยู่ในแอฟริกา โอเค นี่ก็คือทุ่งหญ้าสวาน่าเนาะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ พาไปดูอีกที่หนึ่งนี่เห็นไหม เห็นไกลๆนู้นเลย จะมีต้นไม้สีม่วงๆขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นอะคาเซียกับต้นบาบัดเนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีก แบบหนึ่งนี่เลยนะครับ ขอนำเสนอต้นไม้ที่มีสีม่วง พื้นหญ้าก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวขอปรับเป็น นี่หน่อย แต่ถ้าตีแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นบล็อกหญ้าสีเขียวเหมือนเดิมนะ ก็คือน่าจะเป็นแค่นี้แหละนะครับ เหมือนกับเราไปตีพื้นหญ้าที่เป็นสีส้มอ่ะ หญ้าอย่างเนี้ย พื้นหญ้าป่าโบราณเห็นไหม แต่ถ้าตีออกมาแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นสีอันนี้เหมือนเดิม แต่ถ้าเราวางในเขตไบโอมของหญ้าที่เป็นสีม่วงเนี่ย หญ้าตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ นี่มันจะว่าสีม่วงก็ไม่ใช่นะ ก็เป็นพื้นหญ้าเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนต้นเจ้าต้นนี้ก็จะเป็นสีม่วงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ พุ่มหญ้าแล้วก็พุ่มดอกไม้พวกนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ขอแปลหน่อยละกันนะว่า ชื่อว่าต้นอะไรนะ อันนี้เป็นพุ่มหญ้านะ ต้นไหนเอ่ย ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวขอตรงนี้หน่อย โอเค ไหนเอ่ย อ้าว ต้นเดียวกันเหรอ โอเค เป็นต้นเดียวกันนะครับ พุ่มหญ้าตรงนี้กับ ต้นไม้ต้นนี้เป็นพืชเดียวกันนะ ผมจะลองแปลชื่อให้ฟังนะครับว่าชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกดูหน่อย โอเค ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าต้นสีตรังนะครับ สีตรังนะ <laughs> ชื่อคุ้นๆไหม สีตรัง เดี๋ยวผมจะลองเอาไปปลูกดูนะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ คิดว่าในนี้น่าจะมีเมล็ดแหละ มา เอาไปปลูกนอกสถานที่ดูนะว่าจะขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ขอปลูกในนี้ด้วยนะ ปลูกในไบโอมนี้แหละ ลองดูก่อน โอเค ต้นเล็กก็จะประมาณนี้นะ ต้นกำลังโตนะครับ ประมาณนี้ ปลูกได้นะครับในพื้นที่ของเขานะ ถ้าผมนำไปปลูกด้านนอกจะปลูกได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกัน อันนี้ยังไม่ได้ลองต้นนี้เลย เดี๋ยวลองเอาต้นบอบัดกับต้นไอ้นี่มาปลูกด้วยนะครับ ต้นที่อยู่ในแอฟริกา ที่อยู่ในทุ่งหญ้าสวาน่า มาลองดูกัน จะขึ้นไหมคิดว่าจะขึ้นไหมผมคิดว่าขึ้นเรียบร้อยขึ้นนะครับ นี่เลยต้นไม้ใหม่นะต้นสีตังนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอลองต้นบอบัดกับต้นไอ้นี่หน่อย โอ้ต้นไม้ใหม่มานี่ มีต้นไม้ใหม่มานะครับ นี่เป็นต้นอะไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกทีหนึ่งดีกว่าขอทำพวกนี้ก่อนละกันนะ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ใหม่ อยู่ไหนต้นบอบัด อันนี้ต้นบอบัดแล้วก็ นี่น่าจะเป็น ใช่ต้นนี้หรือเปล่า เป็นต้นอาคาเซียนะครับ ลองดูกันจะขึ้นหรือเปล่า ขอบอบัดก่อน ขึ้นไหม โอเคโตนะครับปลูกนอกไบโอมได้นะต้นบอบัด ต้นนี้ก็ปลูกได้ต่อไปก็เป็นต้นอาคาเซียเนาะ ต้นอาคาเซีย น่าจะขึ้นแหละน่าจะเหมือนบอบัด ใช่ไหม น่าจะโต โอเคโตเหมือนกันนะครับต้นพวกนี้สามารถปลูกนอกไบโอมของตัวเองได้นะ โอเคต้นนี้ชื่อว่าต้นสีตรังต้นนี้ชื่อว่าต้นบอบัด ต้นนี้ชื่อว่าต้น อะไรลืมชื่ออีกแล้วอาคาเซียนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ทำไมคืนนี้เป็นคืนไว้ไนท์อีกแล้วอะ ฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้พามาดูต้นไม้ใหม่ของเซิร์ฟเวอร์จีนเขานะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ด้านขวานี้น่าจะเป็นต้นไม้ใหม่สุดละ สองต้นนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ สองต้นนี้ลองไปดูได้นะครับคลิปเก่าๆส่วนต้นนี้ผมเพิ่งเจอเลยนะครับเพิ่งเจอวันนี้แหละแล้วก็พามาทำคลิปให้ดูนะชื่อว่าต้นสีตรังนะครับ ประมาณนี้ โอเคขออำลาไปด้วยคืนไว้ไนท์แห่งความน่ากลัว ก็ บ๊ายบายครับ